นิทานเรื่อง เงาฝนใต้ต้นมะขามเฒ่า กลางหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคอีสาน มีต้นมะขามเฒ่ายืนเด่นอยู่ริมทางดินแดง ชาวบ้านมักมานั่งพักใต้ร่มเงาในยามแดดแรง ใต้ต้นมะขามนั้นเอง เป็นที่ที่คำผาน ชายหนุ่มใจร้อน มักมานั่งบ่นถึงชีวิตที่ไม่เป็นดังหวัง วันหนึ่ง ขณะคำผานนั่งถอนหญ้าเล่น ฝนตั้งเค้ามืดครึ้ม ทำไมชีวิตเฮามันบ่ก้าวหน้าแนวนี้เด้ คำผานบ่นกับตัวเอง เสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆ เจ้าว่าฟ้าหรือว่าดินที่บ่ช่วยเจ้า คำผานสะดุ้ง หันไปเห็นตาอิน คนเฒ่าประจำหมู่บ้าน นั่งสูบยาเส้นอยู่ใต้ต้นมะขาม ตาอิน มื้อนี้ตาบ่ไปนาบ่ ตาอินหัวเราะเบาๆ นาอยู่ในใจ ถ้าใจบ่ไป นาก็บ่ไปดอก คำผานขมวดคิ้ว ตาว่าจั่งใด ผมเฮ็ดงานกะหลาย แต่บ่เห็นได้ดีคือไผ ตาอินหยิบฝักมะขามหล่นบนดินขึ้นมา เห็นบ่ ฝักมะขามนี่ มันบ่สุกมื้อเดียว มันต้องคอยแดด คอยฝน คอยเวลา คนก็คือกัน ฝนเริ่มตกเม็ดใหญ่ ทั้งสองขยับเข้าใกล้ลำต้น คำผานถอนหายใจ แต่ผมใจร้อน เห็นไผได้ดีกว่าแล้วมันเจ็บ ตาอินพยักหน้า ใจร้อนคือหม้อไฟ ข้าวยังบ่ทันสุกก็ไหม้เสียก่อน ฝนซาลง เหลือเพียงกลิ่นดินหอมๆ คำผานเงียบไปครู่หนึ่ง ตา ถ้าผมลองใจเย็นลง มันสิเปลี่ยนบ่ ตาอินยิ้ม เปลี่ยนเด้ แต่บ่แม่นโลกเปลี่ยน เจ้าเปลี่ยนใจ โลกกะสิค่อยๆเปลี่ยนตาม หลังวันนั้น คำผานตั้งใจทำงานด้วยความอดทน ไม่เปรียบเทียบตนเองกับใคร เขากลับมานั่งใต้ต้นมะขามเฒ่าอีกครั้งในหลายเดือนต่อมา คราวนี้ไม่ใช่เพื่อบ่น แต่เพื่อพักใจด้วยรอยยิ้ม ต้นมะขามเฒ่ายังคงยืนอยู่ที่เดิม เงาฝนยังตกเหมือนเดิม แต่หัวใจของคนใต้ต้นนั้นเปลี่ยนไปแล้ว ข้อคิดสอนใจ ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของความเร็ว แต่เป็นเรื่องของความอดทน และการรู้จักใจตัวเอง หากใจไม่ร้อน ไม่เร่ง ไม่เปรียบ ชีวิตย่อมค่อยๆงอกงามตามเวลาที่เหมาะสม นิทานเรื่องแสงตะเกียงท้ายบ้านฮ้าง ในหมู่บ้านน้อยกลางดงดินแดง มีบ้านไม้เก่าหลังหนึ่งตั้งอยู่ท้ายบ้าน คนเฒ่าคนแก่เรียกกันว่า บ้านฮ้าง เพราะเจ้าของบ้านเป็นชายแก่ชื่อพ่อคำปัน แกอยู่คนเดียวมานานหลายปี เมียตาย ลูกย้ายไปทำงานไกล ไม่ค่อยมีใครแวะเวียนมา ทุกเย็นพ่อคำปันจะจุดตะเกียงเจ้าพายุแขวนไว้หน้าชานบ้าน แสงไฟส่องสว่างอ่อนๆ แม้บ้านจะร้าง แต่ไฟไม่เคยดับ วันหนึ่ง มีหนุ่มชื่อบักโฮม เพิ่งย้ายมาอยู่บ้านนี้ เห็นตะเกียงสว่างทุกคืน ก็อดสงสัยไม่ได้ เลยเดินไปถาม พ่อใหญ่ จุดไฟไว้ทุกมื้อบ่เปลืองน้ำมันบ่ บ้านก็อยู่ผู้เดียว พ่อคำปันยิ้มบางๆ ตอบเสียงแผ่ว ไฟนี่บ่ได้จุดไว้ให้พ่อเห็นดอกลูก พ่อจุดไว้ให้คนอื่นเห็นต่างหาก บักโฮมงง เห็นอิหยังครับพ่อใหญ่ พ่อคำปันมองไปทางดินที่มืดสนิท เผื่อมีไผหลงทาง เผื่อมีไผท้อใจ เห็นแสงไฟแล้วสิเข้าพักได้เลย บักโฮมหัวเราะในใจ คิดว่าคนแก่คงเหงา เลยไม่ได้ใส่ใจหลาย คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก ลมพายุพัดแรง บักโฮมกลับจากทุ่งตอนค่ำ ทางมืดจนมองไม่เห็นทาง ใจเริ่มหวั่น แต่พอเหลียวไป เห็นแสงตะเกียงริบหรี่จากบ้านฮ้าง เขารีบเดินตามแสงไฟนั้นไป พอถึงบ้าน พ่อคำปันยืนถือผ้าขาวม้ารออยู่ มาเด้อหล่า เข้าบ้านก่อน ฝนแฮงปานนี้ คืนนั้น บักโฮมได้นั่งผิงไฟ กินข้าวต้มร้อนๆ ใต้แสงตะเกียงดวงเดิม ความอบอุ่นที่ไม่ได้มาจากไฟ แต่จากใจคนแก่ หลังจากคืนนั้น บักโฮมก็เริ่มแวะมาหาพ่อคำปันบ่อยขึ้น ช่วยหาฟืน ช่วยซ่อมบ้าน ไม่ปล่อยให้บ้านร้างอีกต่อไป ไม่นาน บ้านหลังนั้นก็มีเสียงหัวเราะ มีคนแวะเวียน และตะเกียงก็ยังส่องสว่างเหมือนเดิม แต่คราวนี้สว่างทั้งในบ้านและในใจคน ข้อคิดจากนิทาน แสงไฟเล็กๆ จากความเมตตา อาจไม่ส่องไกลเท่าดวงตะวัน แต่สามารถนำทางคนหลง และทำให้หัวใจคนไม่เดียวดายได้เสมอ